สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ปรับหน้าแรกกันไปเรียบร้อยเนาะแล้วก็ในส่วนของบล็อกทำการปรับไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับมีอีกอันนึงนะครับ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันเนาะสำหรับการใช้งานของตัว WordPress นะครับ ก็คือในส่วนของตัว plugin นะครับ ลองคลิกเข้าไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ plugin นะครับหรือว่าส่วนเสริมนะครับ ก็คือในส่วนนี้นะครับเราสามารถปรับหรือว่าเพิ่มความสามารถของตัวเว็บไซต์ของเราได้นะครับ ให้สามารถขายของได้นะครับ สามารถเป็นเว็บบอร์ดได้นะครับ สามารถเอ่อเป็นรูปแบบอื่นๆได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนของตัวบล็อกตรงนี้เนาะ ในกรณีที่เราคลิกเข้าไปนะครับที่โพสต์นะ พอตอนคลิกเข้าไปที่โพสต์แล้วนะครับ ลองอ่านดูมีคอมเมนต์มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มี previous นะครับ มีบอกก่อนหน้าเนาะ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือในส่วนของตัว leave a comment นะครับ ตรงนี้นะเอ่อในกรณีที่ถ้าเป็นเว็บปกติทั่วไปนะครับ จะโดนสแปมคอมเมนต์ได้ง่ายมากนะครับ ดังนั้นนะผมก็คือว่าต้องการจะปิดนะครับ ในส่วนของตัวคอมเมนต์นะครับ แต่ว่าการที่เราจะไปแก้โค้ดเองนะครับ หรือว่าจะไปนั่งแกะโค้ดเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็น่าจะยากนะครับ แล้วก็อาจจะมีความผิดพลาดเพิ่มเติมได้ด้วยเนาะ ตอนนี้นะครับผมก็เลยแนะนำเป็นให้เราทำการเพิ่ม plugin ใหม่ขึ้นมาในอันนึงนะครับ plugin นี้นะครับ ชื่อว่า disable comment นะครับ นี่พิมพ์ว่า disable นะครับ อ่า disable นะครับ หรือว่าจะพิมพ์ไปตรงตัวเลยก็ได้นะครับ เขาก็คืออันนี้นะครับ disable comment เนาะ ก็ทำการ install now ไปเลยนะครับ มีคนติดตั้งตั้งเป็นล้านคนเลยนะครับเนี่ย ก็คอยเขาทำการติดตั้งสักพักหนึ่งนะครับ อ่าโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มากด activate ไปได้เลยนะครับ แบบนี้ อ่าก็จะมาอยู่หน้ารวม plugin นะครับ ซึ่งบอกว่าตอนนี้เนี่ยตัว disable comment เนี่ยได้ทำการติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีการ setting ยังไงนะครับ หรือว่ามีการตั้งค่ายังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ พอติดตั้งไปแล้วนะครับ เขาจะบอกว่าให้ไป config page ตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้หายไปแล้วเนาะ หรือว่าเผลอปิดไปนะครับ ก็สามารถมาคลิกที่ setting ตรงนี้ได้นะ อ่าโอเค กดตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาก็ถามว่าจะทำการปิดคอมเมนต์ที่ไหนบ้างนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเป็นโพสต์ เป็นเพจ หรือว่าเป็นในส่วนของตัวภาพนะครับ มีเดียต่างๆเนาะ ผมก็เรียกว่าปิดหมดทุกที่เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กด Save Change ไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้กดปิดไปแล้วเนาะเราก็ไปดูที่หน้าโพสต์ของเรานะครับ แล้วก็ลอง refresh ดู อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสังเกตว่าในส่วนของตัวคอมเมนต์นะครับ ตรงนี้ ไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มี error อะไรเนาะอ่าเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือเป็น plugin หนึ่งนะครับที่ ผมใช้อยู่ประจำเนาะไม่ต้องให้ใครมาคอมเมนต์นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคสำหรับ plugin อื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยแนะนำต่อไปนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะสามารถเข้าไปดูในส่วนของตัว YouTube ก็ได้นะครับ YouTube นี้ครับ ก็จะเป็น YouTube นี้นะครับ youtube dot com slash c แล้วก็ slash worawut ch นะครับ อันนี้ก็เป็นช่องของผมเองนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัววิดีโอต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นสอนการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ นี่นะครับ ก็มีแนะนำการทำเว็บด้วย WordPress นะครับ มีข้อมูลต่างๆที่ผมได้ทำไปเนาะกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงนะครับ การเปลี่ยนโลโก้นะครับทำ sale page อะไรพวกนี้นะครับ ก็มีหมดเลยเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของ วิธีการใช้งานในส่วนของตัว Elementor Pro ก็มีนะครับ เพิ่มปุ่มแชทส่งไลน์นะครับ หรือว่าโทรออกในเว็บไซต์นะครับ อันนี้ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ ก็ช่องนี้ก็จะมีเนื้อหาต่างๆนะครับ ที่ผมอยากเพิ่มเติมนะครับ เข้ามาในนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ อาจจะลองไล่ดูก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ ของตัว Elementor นะครับ หรือว่าตัวการใช้งาน Elementor เนาะผมก็มีคอร์สฟรีนะครับ อยู่ที่ Skill Lane นะครับ เข้าไปที่ Skill Lane นะครับ แล้วก็พิมพ์ในช่องค้นหานะครับว่า Elementor Pro นะครับ หรือว่า Elementor ก็ได้นะครับ อ๋อต้องพิมพ์ search คำว่า Elementor นะครับ ถ้า Elementor Pro จะไม่เจอเนาะ ก็จะเป็นคอร์สนี้นะครับ สอนใช้งานนะครับ Elementor Pro นะครับ ก็ลองคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือฟรีนะครับ สามารถลงเรียนออนไลน์ได้เลยนะ ก็อันนี้เป็น คอร์สฟรีนะครับที่ผมทำให้เพื่อนๆดูเนาะ เผื่อใครที่จะสนใจนะครับในการทำเว็บไซต์แล้วก็ใช้ Elementor Pro นะครับ ก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับ ก็จะเป็นวิดีโอให้ดูทั้งหมด สามสิบสี่ ตอนเลยนะครับ เป็นดูต่อเนื่องเลยเนาะ รับรองว่าดูเสร็จแล้วใช้งานเป็นแน่นอนนะครับ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นคอร์สฟรีนะครับ เพื่อนๆสามารถลงเรียนได้เลยนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ถ้าสนใจคอร์สอื่นๆนะครับ ก็สามารถลองหาดูได้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรากลับไปทำเว็บกันต่อนะครับสำหรับอันนี้นะครับในส่วนของตัว plugin นะครับ ผมก็ขอจบลงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูการใช้งาน WordPress กันต่อในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ